สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไปเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2567 นะครับ มาหายายน้อยนะครับพี่น้อง ก่อนวันออกนะครับผม พามาฟังพามาชมนำกันนะครับผม ยายน้อยเพิ่นฝันยำบอนะครับ นกมาฮ้องบอกหรือยังนะครับผม เอางวดนี้นะครับ มาฟังนำกันนะครับผม พอดีเพิ่นเพิ่งมาร้านนะครับพี่น้อง <laughs> เอาก่อนวันที่ 16 นะครับผม ยายน้อยเพิ่นฝันดีบ่หรือจังใด <laughs> เอ้า น้องโอบ่เปิดร้านบ่
เพิ่นพาไปน้องหมูอ้วนไปปัดสิม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ยายน้อยครับ
ทุกคน ของแม่หมูกัน <laughs> เพิ่นปิดร้านมื้อนี้
บ่
อันลูกสาวเพิ่นไป ลูกชายเพิ่นจบอนุบาลแล้ว เพิ่นสิไปต่อ ม.1 ก็เลยไปปัดสิมลูก
สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ลูกชายน้องนะ น้องหยัง
น้องหมูอ้วน
เพิ่นจบอนุบาลแล้ว เพิ่นจะเข้า ป.1
สิเข้า ป.1
โอ้
แบบเพิ่นก็เลยปิดร้าน บัดนี้ก็เลยไป ว่าใกล้สิมาแล้วล่ะว่าซั่น เจ้าของก็เลยปิดร้านไปทำบุญให้ยายแปร
งานแจกข้าว
งานแจกข้าวที่เพิ่นตาย
พุ้นล่ะพี่น้อง ไปบ้านยายน้อยพุ้นล่ะ เฮียนตรงข้ามกัน บาดนี้เสียงดัง ยายน้อยเลยว่า เอาไปมาร้าน
เออ บัดนี้ก็ฝันแล้วล่ะเอฟซี
ฝันแล้วบ่
แต่ว่าความคิดของยายน้อยนะ
ครับ
ผู้ใดมักก็ซื้อตาม ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยัง แต่ว่า ครับ ยายน้อยก็ฝันดี ว่ายายน้อยว่าแม่นสิโอเคอยู่นั่นล่ะ
ฝันดีเด้
ฝันดี บอกแต่ว่าฝันดี ผู้ลางคนเดี๋ยวเอ้ย จังนั้นก็ซ่าง ยายน้อยบ่สนใจ ยายน้อยเป็นผู้ให้ซื่อๆ บ่ซื้อนำก็ตาม
จ้า
แต่ว่ายายน้อยก็ฝันว่านกเพิ่นมาฮ้องบอกแล้วล่ะ เพิ่นบอกว่า 87 เพิ่นฮ้องยาวเลยเด้เอฟซี
นก
เออ เพิ่นว่า 87
โอ้
มักบ่มัก เฮาก็ซื้อ 88 87 นกนี่นี่
อันนี้นกฮ้องบอก
เออ นกฮ้องบอก เพิ่นฮ้อง
เอายายน้อยมาตั้งพี้ก็ได้
7 เพิ่นว่า
ยายน้อยนั่งอยู่โต๊ะก็ได้
บาดนี้อัน ยายน้อยก็เลยว่า บ้านมันมาบอกเจ็ด ครับ มื้อเช้านี่ พระปกติพระองค์นี่เพิ่นสิบ่บอกเลขเด้
เอาไปพ้อเพิ่นอยู่ไส
อยู่หน้าบ้านยายน้อย เพิ่นเป็นคู่อริกับยายน้อยดอก
บ่ค่อยนั่น
บ่ค่อยถืกกันดอก แต่ยายน้อยศรัทธาผ้าเหลืองเพิ่นนะ
อ๋อ
ยายน้อยก็เลยใส่ตลอดทุกมื้อแหละ เอฟซี บาดงวดก่อนพุ้นเนาะ เว้าถึงงวดก่อนให้ฟังก่อน
ค่ะ
บ่บอกดอก เว้านิทานให้ฟังก็บ่ฟัง คนโง่ ก็มีแต่ยายน้อยอยู่กับพ่อใหญ่ผู้ชายผู้หนึ่งนั่งอยู่ จักเพิ่นว่าผู้ใดโง่ดอก ยายน้อยเป็นคนปากไวเนาะ เอฟซี พวกเจ้าก็ฮู้อยู่บัดนี้ โอ้ย ยายน้อยละว่า ไผมันสิมาโง่ เกิดเป็นคนบ่เคยโง่เด้อ ฉลาดตลอด ยายน้อยละว่าจั่งซี้ บาดยายน้อยใส่บาตรเพิ่นว่า แม่ใหญ่อันนี้ เพิ่นบ่ได้ศรัทธาข่อยดอก เพิ่นว่า
เออ
ยายน้อยว่าสิว่าอยู่ ยายน้อยเลยเห็นแก่ผ้าเหลือง ยายน้อยก็อดใจแม่บ่าวเฒ่าเลยเข้าในบ้าน งวดก่อนเลขเพิ่นก็เข้า
แม่นบ่
เออ เลขเพิ่นก็เข้า บัดนี้งวดนี้มื้อเช้านี้ ยายน้อยก็เลยสงบจิตสงบใจเด้ เอฟซี
ครับ
เออ สงบจิตสงบใจ เอาใจเย็นคม เพราะว่าเจ้าของตั้งใจสิทำบุญ
ครับ
บาดนี้ เอาปู่ ว่าซั่น ยายน้อยว่า บ่เล่านิทานกล่อมบ่ ว่าซั่น
ครับ
เอา อยากให้เล่าอยู่บ่
ครับ
แต่เก่าคือบ่ง้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า ย่างไกลเฮียนศพมามีรถเจ็ดคัน เสี่ยวรถหน้าหลัง เพิ่นว่าเท่านั้น อยู่ในหั้นมีรถสองคัน บ่มีรถเจ็ดคัน มันมีรถแค่สองคัน คันเจ้าภาพสีขาวกับสีดำ ทะเบียนรถข้างหน้ากับข้างหลัง เพราะบ่ได้บอกทะเบียนรถหรอก
ครับ
รถสองคันหน้าหลังเงินน่ะไปจับใส่รถ รถมีเจ็ดคันเพิ่นว่า
ครับ อันนี้ฝันหรือไอ้
อีหลีเรื่องจริง มื้อเช้านี้ เออ แล้วเดี๋ยวบัดเลขยายน้อยจังบอก
อันนี้คือใส่บาตรมื้อเช้านี้
อันนี้ใส่บาตรมื้อเช้านี้
ครับ
อันว่ากับพระอริ คู่อริ
คู่อริ บ่ค่อยถูกกัน
เออ ก็เลยว่า เอ้า หลวงพ่อมื้อนี้บ่เว้านิทานกล่อมบ่ เลยว่าจั่งซี้
ครับ เออ
เว้าอยู่ ว่าซั่นเด้
เออ
สิฟังบ่ล่ะ ว่าซั่น ฟัง ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็ตั้งใจ
เออ
สิบ่ให้เกิดอารมณ์
ครับ
อันนั้นนะ อารมณ์เสียก่อนทำบุญนะ
ครับ
รถมีเจ็ดคัน เพิ่นว่ากายมานี่ มีรถเจ็ดคันกายเต็นท์มานี่เต็นท์ยายแปรนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่จริงมันมีรถอยู่สองคัน เอ้า มีรถอยู่เจ็ดคัน สิซื้อใส่ตัวใดล่ะ แล้ว เอ้า คือโง่แท้ว่าซั่น
ครับ
ก็หน้ากับหลังจับใส่กันทำไมรถสองคันนั่น บาดนี้ยายน้อยสิเว้าเด้อ เลขสองคันย่างไปเบิ่งแล้ว
ครับ
คันหนึ่งทะเบียนเลข 7
ครับ
เออ ทะเบียนคันหนึ่งเลข 5 กับเลข 8
ครับ
เออ 57 กับ 87 เลขเพิ่นมันเข้ากันกับเลขนกดิ
ครับ นกฮ้องนี่คือ 87
เออ นกฮ้องนี่ 87 มันว่ามันลากเสียง 87 มันว่าพอดีหลวงพ่อก็มาบอกวังหนึ่งหั่น
ค่ะ
มัน 7 แม่นบ่รถ
ครับ
ค่ะ
อีกคันหนึ่งทะเบียนเลข 8 ข้างหน้า เลขอีกคันสีดำทะเบียนเลขท้ายนั่น มันมีสี่ตัวบ่เฒ่า แต่ว่าเลขท้ายตัวนั้นมันเป็นเลข 5
เพิ่นมารถสองคัน
เออ
รถหน้า
ทะเบียนหน้าหลัง
ถ้าหน้าหลัง
รถหน้ารถหลัง
เออ มี 7 มี 7 เพิ่นว่ามีรถเจ็ดคันเพิ่นว่า
เพิ่นจะบ่ให้รถ 70 71 สิบ่
จักแล้ว จักแล้ว ยายน้อยคนซื้อเนาะ ยายน้อยก็ย่างไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถเลย
ครับ
เออ เอฟซีก็ฟังว่าเพิ่นบอกเลขแม่นเด้ เพิ่นสายธรรมยุตเด้
โอ้
เราโดนๆเพิ่นจังบอก
ธรรมดานี่บ่ค่อย บ่ค่อยลง
บ่นั่นกัน
ลงอันนั้นกันกับยายน้อย
ลงรอย
เออ
ปู่อยู่บ้านเฮานี่บ่
อยู่บ้านเฮาโน่นน่ะแม่ อันแม่หมู ไปเส้นตรงก้อนยอดคลองอ่างผลนดวัน
ครับ
หินนี่แม่
โอ้ โอ้ โอ้ค่ะ
ครับ
ค่ะ รู้แล้ว รู้แล้ว
เออ นั่นล่ะ
จ้ะ
นั่นแหละ เพิ่นสิบอกว่าเพิ่นสิเล่านิทานกล่อมรถ เพิ่นบอกหวย
ครับ
เวลา 85 87 เด้ เอฟซีมักบ่บัดเลข
85 87
เลขนกฮ้องนี่ นี่มันมาเข้ากันกับเลขรถเห็นบ่ที่พ่อใหญ่บอก
เนาะ เอา นี่ชุดที่ยายน้อยให้ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ น้องอ้วน 2425 อันนี้พ่อใหญ่แฟนยายน้อยบอกนะครับ รถเพิ่นไปท้ายชน เลขท้ายรถเพิ่น 57 บัดฝัน ยายน้อยฝันอีกบ่
ยายน้อยฝันเมื่อวานนี่เนาะ ฝันเมื่อวานนี่ งวดนี้คนน่ะ ฝันเกี่ยวยายน้อยจัก คันแม่นโชคดีก็คือสิถืกรางวัลใหญ่ ผู้ใดก็ฝันเกี่ยวว่ายายน้อยนี่ฟ้อนอยู่หน้าเฮียนจัดงานฟ้อน เพิ่นคือสิเป็น แต่ว่าก็ขอภาวนาว่าเป็นข่าวดี บ่เป็นว่าข่าวร้ายจังซี้นะ เอฟซี
ครับ
ค่ะ
เออ ขอให้เป็นข่าวดีซะ ผู้ใดก็ฝันเกี่ยว คันถืกก็คือสิถืกหวยเลขท้ายสามตัว บ่ถืกสามตัวก็คือสิถืกเลขชุดใหญ่เพราะว่าเอากลองยาวมาตีม่วนเห็นสุหน้าเขาเจ้าว่า
ครับ
เจ้าเว้าบัดยายน้อยมักแล้ว ยายน้อยผู้ใดสิว่าตัวใดก็ซ่าง ยายน้อยซื้อเลย
ครับ
ซื้อแล้ว คันบ่มัก 4 หลักร้อย 99 ใส่โลดเด้อ เอฟซี
ครับ
ไปยายน้อยเล่นหนักแล้วตัวนี้
คือยังเน้นตัวเก่า เลขตัวเก่า
เน้นตัวเก่าบ่เปลี่ยน ยายน้อยบ่เปลี่ยน บ่บอกหลายตัว
เอา มีเลขเพิ่มก็คือ
เลขปู่นั่นล่ะ
เลขปู่ตัวใดก็ยายน้อย
ปู่เพิ่นบอก ตีให้เพิ่นโลดเนาะ
ครับ
87 กับ 57 ตัวเน้นกับของตัวพ่อใหญ่ลงเลย
กับตัวนี้นะครับ 87 กับเลขเอา
87 มันเลข
นกฮ้อง
887 ให้เพิ่นก่อน
87 นะครับ เลขปู่บอก
เลขปู่บอกมื้อเช้ากับ 87 87 57
87 57 ตัวนี้
มันเป็นตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกัน
ไหม มันตัวเดียวกันไหม
บ่แม่น
ซื้อ
เพิ่นว่ารถเจ็ดคัน
เออ รถเจ็ดคัน คันหน้ากับคันหลัง
คันหน้ากับคันหลังไปเบิ่ง
เออ บ่แม่นเพิ่นรถโลตัว เลข 7 เฮาสิไปรถตัวใดล่ะ เพิ่นบอก 7 ตัวเดียว
เพิ่นว่าคือว่ายังมีรถสองคัน
เออ เพิ่นว่ามีรถสองคัน เพิ่นว่าจังซี่แหม เอฟซี เพิ่นว่าเบิ่งสิเล่านิทานก้อมให้ฟัง ย่างกายมาเบิ่งหนึ่งนั่น มาบิณฑบาตนี่เฮือนหลังนี่ เพิ่นสิเฮือนยายแปรนี่ มีรถอยู่เจ็ดคัน รถมันบ่ฮอดเจ็ดคัน มันมีสองคัน บัดเอาสิซื้อจังไดล่ะปู่ 7 7 สิซื้อใส่ตัวใดแม่ ยายน้อยว่าจังซี่ล่ะ เอฟซี
ครับ
เอาก็ทะเบียนข้างหน้าคันหนึ่ง ทะเบียนข้างหลังตัวหนึ่ง เพิ่นว่าจังซี่ บ่แม่นว่าคันหนึ่ง ข้างหน้าตัวหนึ่ง ข้างหลังตัวหนึ่ง ก็ไปเอาเถอะแม่
ครับ
เพิ่นว่ายายน้อยเลยย่างไปเบิ่ง อีกคันขาวนั่นข้างหน้ามันสิเป็น 8 ข้างหลังมันสิเป็น 5
875 แล้ว
โอ้ย ยายน้อยเลยว่าจั่งซั่นแหม เอฟซี เลขสี่ตัวก็บ่ได้จดเนาะ ลืมจดว่าเจ้าสิบ่มาเร็ว ว่าสิจดไว้อยู่
ครับ
สิบอกว่าองค์ประกอบกันกับพระบอกว่าตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้คันนี้สินะเพิ่นบอกว่าให้จับตัวหลัง
ครับ
ตัวนี้ก็จับตัวหน้ามาใส่กันกับตัว 7 เพิ่นนั้น เพิ่นว่า
ครับ
จ้ะ
สามตัวจะ 857
857 บ่ บ่าวเฒ่าเขียนลงให้เพิ่นแหน่ หามันแม่นเด้อ
นะครับ สองตัวก็ตัดเอาตรง เพราะว่าสองตัวนี่มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว
เราบอกตรงๆ เด้อ โดนๆ เราบอกเที่ยหนึ่งเด้อ
โดนๆ บอกเทื่อนึง
โดนๆ บอกเที่ยหนึ่งเด้อ
เอาท่านผู้ชม
แต่ว่าที่เป็นที่ว่า คนฝันเกี่ยวบอกว่าแม่น้อย
เออ ว่ามีเฮือนแม่น้อยนี่จัดงาน บ่แม่นงานศพงานหยังตัว ตีกลองคนมาแห่มาแหนคึบๆ มีฮอดกลองยาวว่าซั่น มาพากันมากิน เฮือนแม่น้อยก็พากันเห็นทุกคนกิน ตั้งโต๊ะกิน จักงานเลี้ยงอีหยังเขาว่า
ครับ
บางหนึ่งยายเฒ่าๆ นั่นก็ฝันว่า อันน้อยมึงซื้อเลขตัวใดบอกหมู่กูแน่ กูคือฝันเกี่ยวอยู่คนละคุ้มเด้บ่าวเฒ่า
ครับ
เอาฝันเกี่ยวในทางที่ดีหรือบ่ดีละยาย ทางที่ดีตัวสุม่วนเบิดเฮือนเบิดซาน
ครับ
คุ้มนี่เห็นเบิดสุคนซั่น ยายน้อยก็เลยว่าขึ้นงานศพ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นงานศพ เขาเจ้าว่า งานศพบ้าบ่สิตีกลองว่าซั่น เพิ่นเว้าขึ้น
ม่วนหมดเฮือนเลย
ยายน้อยก็เลยข้อยซื้อเลขตัวนี้ตัวนี้แหละ โอ๊ย มักนำอยู่ เขาเจ้าพากันซื้อลอตเตอรี่นำผู้ละใบสองใบ วางใดๆ นะ
ครับ
จ้ะ
ผู้ลางคนก็ได้ 08 ผู้ลางคน
แต่ว่าไอ้ตัวที่ยายน้อยเน้นๆ คือตัวนี้ 480
ตัวนี้นี่ล่ะ 480 นี่
ครับ
คันหลักร้อยมาตัวใดน่ะ
ครับ
ผู้ใดว่าเจ้าของเก่งเอาตัดถิ่มก็ได้
ครับ
เลข 4 นี่ เอาตัวใดใส่ก็ได้ที่ว่าเอฟซีว่าเจ้าของ มักเจ้าของแม่นน่ะนะ
ครับ
นี่
นกฮ้องบอก 87
แต่ว่าแม่น้อยมั่นใจ 80
แม่น้อยมัก 80 80 กับ 18
กับ 18
เอาซื้อ
18 พร้อมบ่ยายน้อย
18 พร้อมเด้
นะครับ ยายน้อยมี 18 พร้อมนะพี่น้องเด้อ ใส่ๆ ล่ะ
มันว่าคือบางหนึ่งเจ้าคือถืก บัดข่อยบ่ถืกจังซี่นะ
จ้ะ
เลขเขาก็ซื้อขึ้นแน่ลงแน่ เฮามักคนบ่
มี 18 พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
มักบ่นี่
เออ ครับ เอาเลขปู่นะพี่น้องเนาะ ปู่เพิ่นว่ารถเจ็ดคันนะครับ เพราะว่าถ้าตัดอยู่ในว่าตัด 87 กับ 57 ก็อยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะ บ่ได้เขียนเพิ่ม
แม่น เออ
แต่ว่าสามตัวจะเป็น 875 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กลับเอา นี่นี่
แม่น
อันนี้เลขแฟนยายน้อย พ่อใหญ่เพิ่นบอก 57 ก็ตรงกัน นกฮ้องบอก 87
เนาะ 87 87 แต่ว่านี่คือเน้นเลยแหม
แต่ว่ายายน้อยมัก ไอ้ชุดที่ยายน้อยให้ต่องวดคือมัก 80 กับ 18
เท่านี้
เท่านี้
เลขตัวนี้คือเป็นเลขพ่อใหญ่
ครับ
นี่พ่อใหญ่ นี่พ่อใหญ่อยู่เฮียนแหละเพิ่นบอกซื้อ ตัวเลขปู่นี่ มักบ่
ครับ
ซื้อนำอยู่
แต่ว่ายายน้อยเน้นคือตัวนี้
ตัวนี้แล้วตัวนี้ 80 กับ 81
80 กับ 18 เอาท่านผู้ชม อันนี้เลขน้องหมูอ้วน 2425 นะครับ อันนี้ชุดที่ยายน้อยให้ต่องวดมีเพิ่มขึ้นมาคือ
ออกมา 18 มีซุมนี่ก็ได้เบิดแล้วล่ะนี่ ซื้อเบิดแล้วนี่
ครับผม
แต่ว่าตัวในดวงใจอีหลีคือ 80
ค่ะ
อันนี้เลขปู่ ท่านผู้ชม ปู่ว่ารถเจ็ดคัน
ปู่เจ็ดคันสิซื้อใช้จังไหนล่ะปู่ เอา คันหน้าก็ไปเอาตัวหนึ่ง คันหลังก็ไปเอาเลขท้ายตัวหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้ เอฟซี ยายน้อยไปเบิ่งมามันมี 8 กับมี 5
เอา ก็เพราะว่าสองตัวกับ 87 กับ 57 ก็ตรงกับนี่อยู่แล้ว
แม่น มันมาโลด เอฟซี ตัวนี้
เอา ขอบคุณยายน้อยนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ให้โชคให้หมานมื้ออื่นเนาะยายน้อยเนาะ
จ้า ให้โชคดี ยายถืกแต่บ่าวเฒ่าไร ยายน้อยก็สิถืก อันก็สิถามบ่าวเฒ่ากับแม่หมู บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์แม่ เอฟซี สิเดือนกว่าแล้วหลานเฮ็ดเหี่ย แต่ว่าสิซื้อใหม่อยู่ดอก แต่ว่ารอไปซ่อมโทรศัพท์
ขอบคุณยายน้อย มื้ออื่นเฮงๆ นะยายน้อยเนาะ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่น้อย
เสียใจเด้อ